สวัสดีค่ะ KFC และผู้ติดตามทุกๆคนใน Facebook และก็ YouTube นะคะมาพบกับฟ้าจังอีกแล้วนะคะคลิปนี้เป็นคลิป18บวกนะคะเพื่อนๆคะถ้าพูดถึง ทุกๆคนนะคะก็จะต้องเมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย เรื่องการมีคู่ครองหรือการมีคู่ชีวิตหรือแม้แต่มีคู่รักหรือแม้แต่คู่ขาเนี่ยทุกคนจะต้องมีนะคะไม่ว่าจะเกิดมาเป็นเพศใดทั้งสิ้นไม่ว่าเพศที่1เพศที่2เพศที่3เพศที่4เพศที่5ค่ะพูดถึงการออกศึกบนเตียงเนี่ยพูดถึงนะถ้าใครไม่ได้ออกศึกมานานๆเนี่ยพอมีอะไรกับคู่ขาหรือว่าคู่รักของเราเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะอย่างเช่น ช่องคลอดเราฉีกขาด ค่ะโอเคนะคะก็ พูดถึงนะคะ โดยเฉพาะสาวสองเลยเนี่ย สาวสองที่ผ่าตัดแปลงเพศแล้วเนี่ยช่องคลอดจะมีความยืดหยุ่นไม่เหมือนกับช่องคลอดของผู้หญิงแท้ๆนะคะ แน่นอนค่ะเมื่อผ่าตัดแปลงเพศแล้วเนี่ยจะต้องใช้สารหล่อลื่น ในการออกรบกับคู่รักของตัวเองใช่ไหมคะเพราะว่าช่องคลอดของสาวประเภท2เนี่ยไม่มีน้ำหล่อลื่นออกมาจริงๆเหมือนช่องคลอดของผู้หญิงนะคะค่ะวันนี้นะคะฟ้าจังก็มี ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะนี่ค่ะในการ เรียกว่าระหว่างที่เราออกรบกับคู่รักของเรา มันก็คือนี่ค่ะ สารหล่อลื่นที่ผสมยาฆ่าเชื้อของ LB Care Ruby Gel นะคะ ผลิตภัณฑ์ LB Care Ruby Gel ซึ่งเป็นเจลหล่อลื่นสำหรับเพศสร้างสรรค์โดยเฉพาะ จุดประสงค์หลักคือการใช้สำหรับการโมของสาวประเภท 2 เนื่องจากสารสกัดพิเศษที่ชื่อว่าทูเคียวซึ่งสกัดมาจากว่านหางจระเข้สายพันธุ์บาบาเดนทิสมีคุณสมบัติที่สามารถสมานแผลได้และลดอัตราเสี่ยงในการติดเชื้อจึงทำให้แผลที่เกิดจากการผ่าตัดแปลงเพศหายเร็วและลดอัตราการติดเชื้อที่แผลได้ดี นอกจากนั้นยังสามารถใช้ในกิจกรรมการร่วมเพศได้เป็นอย่างดีด้วยคุณสมบัติดังกล่าวจึงทำให้เจลหล่อลื่น LB Care Ruby Gel มีความลื่นมากเป็นพิเศษไม่เหนียวสมานแผลและลดอัตราการติดเชื้อได้จึงมั่นใจได้ว่าเจลหล่อลื่น LB Care Ruby Gel นอกจากจะเป็นสินค้าเพื่อความสุขแล้วยังเป็นสินค้าที่ห่วงใยใส่ใจสุขภาพเพศสร้างสรรค์อีกด้วย โอเคนะคะก่อนอื่นเลยฟ้าจังอยากจะติวน้องๆสาวๆนะคะที่แปลงเพศแล้วเนี่ยนะคะคือหลังจากเป็นแปลงเพศมาเนี่ยน้องๆก็จะต้องโมใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าไม่โมเนี่ยช่องคลอดเราจะตีบได้เพราะว่ามันเป็นช่องคลอดที่ต้องที่ผ่าตัดมานะคะแล้วถ้าพวกน้องๆนะคะได้เจลหล่อลื่นที่มี ส่วนผสมของยาฆ่าเชื้อของ LB Care Ruby Gel แล้วนี่แล้วก็นะคะ จะทำให้แผลผ่าตัดแปลงเพศช่องคลอดของพวกน้องๆเนี่ยหายเร็วขึ้นนะคะเพราะว่ามันไม่เหมือนกับเจลหล่อลื่นปกตินะคะเพราะเจลหล่อลื่นปกติเนี่ยมันไม่มีส่วนผสมของยาฆ่าเชื้อถูกต้องไหมคะแล้วก็ฟ้าอยากจะ นี่จำไว้เลยนะสอนไว้เนี่ยก็จำเลยนะเคล็ดลับของฟ้าจะของพี่ฟ้าเองนะเว้ยตอนนี้พี่ฟ้าผ่าตัดแปลงเพศมาแล้วเนี่ยพูดแล้วก็อายแต่ว่าไม่เป็นไรเว้ยเป็นวิทยาทานนั่นก็คือว่าตอนผ่าตัดแปลงเพศแล้วเนี่ย เคล็ดลับอันแรกเลยนะเว้ยนอกจากที่จะใช้เจลหล่อลื่นในยุคสมัยนี้นะเอาเนี่ยยุคสมัยนี้นะซื้อเก็บไว้เลยนะคะไอเนี่ย LB Care Ruby Gel เนี่ยซื้อเก็บเลยนะตอนโมนะเว้ย ระหว่างโมเปิดหนังโป๊ดู เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าการเปิดหนังโป๊เปิดหนังโป๊ประเภทอะไรก็ได้แล้วแต่จะจีนฝรั่งญี่ปุ่นได้หมดเพราะว่า ตอนผ่าตัดแปลงเพศมาใหม่เนี่ยเราไม่รู้ใช่ไหมว่า หมอเขาย้ายเส้นประสาทได้ดีหรือเปล่าถึงแม้เราจะเจอหมอที่เก่งก็จริงแต่ว่าการเปิดหนังโป๊ไปด้วยระหว่างโมเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึก แล้วเราจะได้ฟินไปด้วยอันนี้มันฟ้าจะไม่ได้ เสี่ยมสอนเพื่อที่จะให้ทุกคนมา หมกมุ่นอยู่กับหนังโป๊นะคะแต่ว่ามันเป็น ผลประโยชน์ของตัวน้องๆสาวสองเองที่ระหว่างโมไปแล้วเนี่ยพอเราดูหนังโป๊ไปด้วยมันจะช่วยกระตุ้นอารมณ์เพศเราจะทำให้เส้นประสาทที่คุณหมอได้ย้ายเส้นประสาทไปแล้วแล้วคริสตอลิสที่คุณหมอได้ทำเพิ่มขึ้นมาเนี่ยที่ย้ายตำแหน่งมาเนี่ยจากหัวองคชาตมาเป็นคริสตอลิสเนี่ยจะทำให้เราส่งเสริมทำให้เรารู้สึกไปด้วยโอเคเปล่าอันนี้เคล็ดลับอันอย่างที่หนึ่งนะคะต่อไปเคล็ดลับอันอย่างที่สองนะคะ ถ้ายังไม่เกิน3เดือนนะคะหลังจากผ่าตัดแปลงเพศแล้วนะอย่าเพิ่งไปออกลูกกับหนุ่มๆที่ไหนล่ะเพราะอะไรหรือเปล่าเพราะว่าการ มีเพศสัมพันธ์กับคู่รักของเราเนี่ยมันจะต้องใช้ออกแรงแล้วกำลังเยอะเข้าใจปะคะมันไม่เหมือนการที่เราโมด้วยตัวเองเนี่ยอันนี้สมมตินี่เป็นโมมันไม่เหมือนกับเราที่เราโมด้วยตัวเองเนี่ยมันไม่เหมือนการ เวลาเราเจ็บเราก็สามารถหยุดแล้วก็ยั้งได้แต่ถ้าเรามี อะไรกับคู่ขาทั้งที่แผลยังไม่หายทั้งที่ยังมีไหมอยู่เนี่ย เข้าใจปะกำลังของผู้ชายแล้วก็ของเราเองพร้อมกับอารมณ์ที่มันแบบว่ามันเตลิดไปแล้วอ่ะ มันจะทำให้ เส้นประสาทเราเคลื่อนได้แล้วก็คริสตอลิสเราจะฝ่อแล้วก็คริสตอลิสเรามันจะเปลี่ยนตำแหน่งหรือ บางรายอาจจะทำให้คริสตอลิสเราหลุดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจำพี่ฟ้าไว้นะคะ ข้อนี้ก็คือว่าอย่าเพิ่งไปมีอะไรกับผู้ชายหลัง3เดือนโอเคเปล่าให้แผลเราหายก่อนให้ไหมละลายมัน หมดไปแล้วก่อนมันละลายไปแล้วก่อนแล้วค่อยมีอะไรกับผู้ชายได้จำไว้นะโอเคนะคะสำหรับสาวๆน้องสาวสองนะคะ1เราควรที่จะมี เจลที่ผสมยาฆ่าเชื้ออย่าง LB Care Ruby Gel เนี่ยระหว่างโมหรือมีเพศสัมพันธ์ 2 เปิดหนังโป๊ดูระหว่างโมและ 3 อย่าไปมีอะไรกับผู้ชาย ก่อน3เดือนนะคะไม่ได้นะคะโอเคนะคะ เมื่อรู้แล้วเนี่ยพวกน้องๆคะไม่ใช่แค่สาวสองที่ ผ่าตัดแปลงเพศอย่างเดียวนะคะเพศทางเลือกทุกๆเพศนะคะอย่างเช่น เกย์นะคะไม่ว่าจะเกย์คิงเกย์ไบนะคะสามารถใช้ได้หมดเพราะว่า ทวารหนักเนี่ยเวลาเรามีเพศสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะมีเพศสัมพันธ์บ่อยหรือว่านานๆครั้งก็ตามทวารหนักนะมันจะฟิตน่ะพอมีอะไรปุ๊บมันก็จะฉีกแล้วมันก็จะถลอกซึ่ง สารหล่อลื่น LB Care Ruby Gel ตัวนี้นะคะมันช่วยได้นะคะมันจะทำให้ แผลสมานเร็วแล้วก็หายเร็วแล้วก็ลดการติดเชื้อโอเคเปล่ายิ่งเป็นสาวสองนะคะอย่างฟ้าจังต่อลำไส้แล้วมันแล้วก็ลืมความรู้สึกไปนั้นแล้วแต่ว่าสาวประเภทสองคนไหนที่ยังไม่ได้ต่อลำไส้นะคะแน่นอนโอเค พอแผลหายแล้วเนี่ยแล้วนานๆทีไปมีเพศสัมพันธ์กับคู่รักของเราเนี่ยมันจะปริหรือบางคนเนี่ย ชนกำแพง ศัพท์นี้นะคะสาวสาวประเภทสองคนไหนที่ผ่าตัดแปลงเพศแล้วจะรู้ดีนะคะการชนกำแพงก็คืออะไรก็คือการที่ ช่องคลอดของเรามันสั้นเกินแต่ว่าอวัยวะเพศ ของ ฝ่ายชายมันยาวมากจนมาชนกำแพงพอชนกำแพงแล้วเราจะทำไงเราก็จะกระเด้งตูดออกกระเด้งตูดออกเพราะมันเจ็บใช่ปะก็เลยชนกำแพงเบอร์ลิน แล้วผลพลอยได้มันก็คือทำให้ช่องคลอดเราปริขาดแต่ถ้ามี LB Care Ruby Gel มา ใช้ระหว่างมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ไม่ต้องห่วงค่ะสำหรับเพศทางเลือก เมื่อแผลจากช่องคลอดปริแผลจากรูทวารหนักปรินี่ค่ะ LB Care ช่วยพวกคุณได้นะคะค่ะโอเคนะคะเคล็ดลับดีๆนะคะ18โมงนะเว้ยก็อย่าลืมนะคะสิ่งที่พี่ฟ้าแนะนำไปเป็นสิ่งที่พี่ฟ้าทำมาแล้วจากประสบการณ์จริงนะคะโอเคนะคะก็อย่าลืมนะคะ LB Care Ruby Gel นะคะและนี่แบบซองนะคะแล้วก็แบบหลอดนะคะ Transgen Ruby Care นะคะ2อันนี้นะคะอันนี้แบบพกพาอันนี้ ไว้บนหัวนอนนะคะโอเคนะคะแล้วก็สั่งซื้อได้ตามนี้เลยตามนี้เลยตามนี้เลยนะคะค่ะคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่เด้อเควะโคเลมาเดโซเดมาตะเดวะมาตะไอโมโชเนคลิปนี้ซัมดีเด้อแล้วพบกันใหม่ว่าจะมีความสุขหลายหลายจุบุจุบุยศจ้าบ๊ายบาย หาซื้อกันเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้แค่นี้นะ บ๊ายบายค่ะ